ตอนนี้ทั้ง สาม คนนะคะ เจมี่ จินนี่ กวางนะคะกำลังจะไปที่ เจ บี กันนะ วันนี้จะเป็น vlog ใน เจ บี นะคะ เจ บี ก็คือ Johor Bahru คนสิงคโปร์ชอบมาที่นี่มากเลย เพราะว่าทุกอย่างถูกกว่าสิงคโปร์มาก
วันนี้เรามาอยู่ที่ Woodland
Woodland Custom
Woodland Custom คือตอนแรกนึกว่าจะนั่งรถบัสมาแต่ปรากฏว่าเอ้ยนั่งแท็กซี่นั่ง Grab มาเลยเร็วมาก เดี๋ยวให้ดูนะคะ มาสแตมป์
เจมี่มาด้วยไปแล้วเข้าไปข้างในแล้ว Immigration มาอย่างรวดเร็ว
เออลืมเล่าให้ฟังการจะมามาเลเซียจากสิงคโปร์จริงๆ ถ้าเป็นคนสิงคโปร์อยู่แล้วว่าไม่มีอะไรเลยก็คือแค่ถือพาสปอร์ตข้ามมาได้เลยไม่ต้องอะไรแต่เราอะเกือบลืมคือเราอะจะต้องมานั่งกรอกเหมือนแบบ อี ที เอ อะที่จะเข้าที่มาเลก็เหมือนเหมือนเราออกมาจากสิงคโปร์แล้วเนาะเดี๋ยวตอนขากลับไปอ่ะเราต้องกรอก อี ที เอ เพื่อเข้าสิงคโปร์ใหม่อีกรอบหนึ่งด้วยนั่นแหละแต่ว่าง่ายมากให้ลิงก์มากรอกข้อมูลประมาณสองนาทีเสร็จละโอเคตอนนี้รถออกแล้วนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่มาเลเซีย
Welcome to เจ บี นะคะ ถึงแล้วค่ะ แล้วก็พอด่านแล้วเนี่ย ก็จะเป็นห้างเลย ตอนนี้กำลังเดินไปห้างอยู่
ข้ามมาถึงตรงด่านนะคะ เข้ามาปุ๊บเจมี่เจมี่ไปแลกเงิน
กลิ่น
แต่คือพอเดินเข้ามาในห้างเนี้ยกลิ่นแรกที่ที่กลิ่นคือกลิ่นแบบ
ที่คุณเคย
โรตีบอยกลิ่นที่คุ้นเคย สมัย ยี่สิบ ปีที่แล้ว เราอยู่มัธยมมต้น ต้องไปต่อแถวโรตีบอย ทุกคนแล้วมันมีร้านโรตีบอยอยู่ตรงนี้ ไม่ก็โรตีบอย
กลิ่นเดียวกันไหมกลิ่นเดียวกันเลยเนาะ
กลิ่นเดียวกันเลย ที่สยามสมัยก่อนอะในนี้ก็คือของกินมากมายสนุกสนานมากเฮ้ยพิซซ่ามาเริ่มเลยอะ
โอ้พิซซ่า Uh, do people here pay uh, by cash or card?
I think more cash than Singapore,
อืมอืม
especially uh like coffee shop,
อืม
uh, wet market.
Do they accept Singapore dollar?
No,
Only ringgit.
only ringgit. Uh, you can use Q R code to pay,
อืม
but uh, it's only for the Malaysian.
อ่าคือครั้งนี้มาไม่ได้แลกเงินมาเลเซียมาเลยนะ
อืมอืมอืม I don't have any cash on me
ข้ามมา ข้ามมาเฉยๆเลยแล้วก็เจมี่บอกว่าส่วนใหญ่เขายังใช้เงินสดกันอยู่เนอะแล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็ใช้แบบ
at all.
คิว อาร์ code เหมือนบ้านเราเนอะเหมือนเมืองไทยเนอะ
อืม แต่ต้องเป็นแบงค์ของที่นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ QR code กันที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง ดูเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เอาเงินมานะคะ สิ่งแรกที่เรามาเมื่อถึง Johor Bahru ก็คือจะไปหาของกินนะคะ
เดี๋ยวลองมาดูกินอะไรไม่รู้
หูกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมาก
Wow, it smells so good.
เป็นโทสต์
Slowly, they have a lot of stuff.
Okay, I will slowly.
This is like Great Nanyang Malaysian.
โอเค ถ้าใครเคยดู episode ที่เจมี่มา ก็คล้ายๆกับนันยังประมาณนั้นเนาะ ก็จะมีอันนี้ที่เป็น pumpkin kaya butter toast ที่เขา popular นะ
มา stop แรกนะคะ อยู่ที่ร้านชื่อว่าฮกฮอกกี้ ฮอกกี้มี toast มีอาหาร สั่งเมนูแรกไปเป็น Golden Pumpkin Kaya Butter
แอบกินไปแล้วอ่ะ
กินไปแล้ว เมื่อกี้พี่กวางกินไปแล้ว
<laughs>
เอาให้ดูก่อน นี่ เยิ้มมาก น่ากินไหม
เดี๋ยว vlog ทั้งหมดนี้จะให้จินนี่กับเจมี่ช่วยกันเล่าด้วยนะว่า
กินให้ดู
เจ บี มีอะไรบ้าง อร่อยค่ะ
อร่อยหืมอร่อย
我的米糊粿laksa one
อร่อย น้ำน้ำเนี่ย
不会呀。
มันเป็นรสฟักทอง อร่อยหวานหวานมีเนย
เคยพยายามเอาเนยออก กลัวอ้วนใช่ไหม ไม่อร่อย
อร่อย
มีเนยอร่อย
อร่อย เจมี่บอกว่า พวกอาหารที่ฝั่งเนี้ย ราคาจะถูกกว่าที่สิงคโปร์ใช่ไหม
อืมอยู่แล้ว ใช่
อืม อันนี้ สี่จุดแปด ริงกิต ที่เนี่ยเวลาสั่งอาหารอะ
Ah.
คล้ายๆสิงคโปร์เนอะ
No leh, people, my husband come J P very often one.
บน โต๊ะอะเขาจะมี
He every week come one time
ให้สแกน คิว อาร์ code เพื่อสั่งอาหาร แล้วเขาก็จะแบบ
to buy things whatever ah. He say Hong Kong got the
มาเสิร์ฟไม่ต้อง คุยกันไม่ต้องพูด กัน
like the
มาถึงก็มา
the food.
ที่นี่สั่ง Winter Melon ซึ่งไม่รู้คืออะไร ชิมก่อน อะไรวะ What is this? Try.
In Malaysia.
Winter Melon Juice นะคะ เราว่ามันเหมือนหล่อหางกล้วย
Yeah, 冬瓜凉茶。
อ๋อ ใช่ หล่อหางกล้วย Winter Melon Tea
วินอ่าเรียกว่า winter melon ค่ะ
ใครรู้ช่วยบอกมาหน่อย Winter Melon Tea คืออะไร
อันนี้แนะนำ
เราว่ามันเหมือนหล่อหางกล้วยอ่ะ
อันนี้คือ
This is over.
อันนี้คืออีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าอร่อยนะคะ มันเป็น toast แล้วก็มี cucumber แล้วก็มี
ใช่
egg
Nine hundred meters.
ข้างใน เป็นไข่
Oh, with all the things like a brewery like that. It's the one I order the food.
อืมน้ำพริกเผา
Yeah, I think C C.
น้ำพริกเผา นี่
ซัมบอลคือแบบน้ำพริกเผาแล้วแหละ อืม
มีแตงกวา มีอะไรเงี้ย
มีแตงกวาแล้วก็มีไข่
No.
ใช่กลิ่นน้ำพริกเผาเนาะ จริงๆซัมบอลมันเป็นเหมือนใส่ในนาซีละหมักอะแต่อันเนี้ยที่เป็นกลิ่นน้ำพริกเผาเพราะว่าน่าจะใส่กุ้งแห้งเยอะ
นี่เราเรา นี่นะคะ lemon tea
Lemongrass.
Lemongrass
lemongrass
ตะไคร้ตะไคร้
ตะไคร้เลยค่ะ ไม่รู้ทำไมมีฟองด้วยนะ อันนี้คือ lemongrass ตะไคร้
แล้วก็สั่งลักซามาลองชิมดู อืม ลักซาเนี่ย สำหรับกวางนะรสชาติมันจะคล้ายๆกับ ขนมจีนน้ำยาบ้านเรา แต่ว่าข้างในจะมีหลายอย่าง มีผัก มีเห็ด มีลูกชิ้น อืม ถ้าเปรียบเทียบกับลักซาที่สิงคโปร์อะรสชาติไม่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าคล้ายๆบ้านเราก็คือ ขนมจีนน้ำยา
เฮ้ย ตกใจมาก คือเมื่อกี้ มาริงกิตใช่ปะ ยังไม่ได้calculate ไหนดูดี toast เมื่อกี้ที่เราไปกินไปกี่บาท มัน สี่จุดแปด ริงกิต สามสิบแปด บาท ถูกมาก ตกใจมาก ตกใจมาก
แต่มันมี tax หรือยัง
ไม่รู้มี tax หรือเปล่า แต่มันถูกมาก แล้วน้ำอันเนี้ย ห้าจุดเก้า
อืมหก
สี่สิบแปด บาท ในร้านอาหาร แล้วเพื่อนบอกว่านี่อันเนี้ยยังไม่ถูกนะ มีถูกกว่านี้
ราคาดี นี่ยังรู้สึกว่าราคาดีสำหรับคนไทยเลยอะ
โอเค และอันเนี้ยอันเมื่อกี้ไอที่เป็นพริกเผาอะ
คูณแปดไปเลยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ถูกมากทุกคนทุกคนมา เจ บี ค่ะ ไม่แปลกใจว่าทำไมคนถึงข้ามมาเที่ยว
เออ มื้อนี้เบ็ดเสร็จนะคะ สี่สิบแปดจุดเจ็ด ริงกิตนะ คูณออกมาประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น เดี๋ยว stop ต่อไปเราจะไปที่โรงงานที่เขาผลิตคอมบูชา กวางเคยชิมแล้วด้วยนะ อันนี้อร่อยมากเดี๋ยวดู ชิมร้านคอมบูชาแล้วไม่ใช่ factory <laughs> ข้างล่างเป็น gift shop นะคะ แล้วก็มีพวก T-shirt ขายเนาะ ชั้นสองจะเป็นคอมบูชาแล้ว เดี๋ยวไปดูชั้นสองกัน
If you don't choose, we will recommend you get the lemon blueberry. It's like มา cheers กัน
Cheers.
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 We are all foreigner here.
Oh, look so fancy.
Yes.
นี่คอมบูชานะคะ เป็นคอมบูชาร้านร้านคอมบูชาคาเฟ่โดยเฉพาะ
Try.
It's sour.
Like, like what?
It's like cocktail. อืมอร่อย
Try, try, try. อร่อย It's like cocktail.
This one is pizza because it's like ketchup.
What is this one?
Oh,
What is this one?
tomato.
Oh, smells good.
Actually, this one quite nice. Ah.
Watermelon. All good.
Chrysanthemum. What is this? Like Liang Teh.
Same.
Um, pineapple ginger. ไปค่ะ เสร็จแล้วจากร้านคอมบูชานี้ ไปที่ที่พัก Airbnb กัน Yeah. ที่พักวันนี้เป็น Airbnb นะคะ จองมาราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท มี สาม ห้องนอน เดี๋ยวมาดู Quick Airbnb Tour กันนะคะ สาม ห้องนอนเนี่ย ห้องนอนแรกเข้ามาถึงขวามือเป็นห้องนอนเลย เล็กๆเนาะ มีหนึ่งเตียงแบบว่าเตียงสามฟุตอะแล้วก็มีที่แขวนเสื้อผ้านะคะ ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นครัวนะ มีทุกอย่างนะคะ ตรงนี้ทำอาหารได้ซักผ้าได้มีอ่าเนี่ยที่เห็นเลยไมโครเวฟ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นห้องน้ำที่เล็กมาก ไม่มีห้องส้วมเนาะ ก็เป็นห้องน้ำทำมือให้ดูว่าห้องน้ำแค่นี้ค่ะ อาบน้ำได้อย่างเดียว แขวนเสื้อผ้าตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น living room นะคะ guys say hi <laughs> ตรงนี้ก็ชิลอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มี balcony ด้วยค่ะ คือตรงนี้เป็นคอนโดที่มีหลาย ๆ ตึกนะ instruction เขาให้มาค่อนข้างดีเลยนะ ว่าจะเช็คอินยังไงเป็น self check in นะคะเอามาฝั่งนี้ ห้องน้ำอ๋อ ห้องน้ำอันนี้อาบน้ำไม่ได้นะ อันนี้เป็นห้องส้วมค่ะ เมื่อกี้ทุกคนต้องไปอาบน้ำ เป็นห้องส้วมเป็นสุขาค่ะ ใหญ่กว่าห้องอาบน้ำเมื่อกี้นี้นะคะ อ๋อ ตอนแรกอะที่กวางเห็นใน Airbnb app อะเขาเขียนว่า two bathroom โอ้เราก็เข้าใจว่าอาบน้ำได้สองเขาแยกกัน แล้วก็อันนี้เป็น อีกหนึ่งห้องนอนที่เล็กมากเหมือนกันนะคะ เตียงสามฟุตอะ แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องใหญ่แล้ว นอนได้สองคนนะคะ มีฝั่งหนึ่งเป็นที่แขวนผ้า แล้วตรงนี้เป็น เออ โอเคแหละสำหรับ Airbnb นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อคืน หารกัน สี่ คนตกคนเท่าไหร่ สี่ร้อย กว่าบาท ไม่ถึง ห้าร้อย เนาะ เป็น Quick Airbnb Tour นะคะ ใครที่จะมา เจ บี ก็ลอง ถ้าไม่แน่ใจว่าโรงแรมมันราคาเท่าไหร่ แต่ว่ามาที่นี่เพราะว่า มีเพื่อนมาด้วยเนาะ แล้วก็จะได้อยู่ร่วมกัน เดี๋ยวต่อไปจะไปดินเนอร์ วันนี้เป็น steamboat เจมี่เอารูปให้ดู จุดไฟกันด้วยอะ ไปด้วยค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน อาหารมื้อที่รอคอยในวันนี้ มันเหมือนเป็นหม้อไฟเนาะที่เจมี่บอกว่าตอนนี้กำลังฮิตมากเลยนะคะ ที่ เจ บี เขาเรียกว่า steamboat อันนี้ที่สั่งนะคะ ตัวแรกเลย อันนี้ก็จะเป็น fresh clam hot pot นะคะ ราคานี้เนาะ สามสิบห้า ริงกิต แล้วเราก็ add เนื้อ แล้วข้างหลังอ่ะ ก็จะเป็น add ผักต่างๆเนาะ แล้วก็เครื่องดื่ม เจมี่บอกว่ามันเป็นเหมือน เจ บี สไตล์ Chinese food อีกทีหนึ่งคือเป็นอาหารจีนที่เหมือนแบบ mix mix กันออกมาเป็นสไตล์ เจ บี ไปแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ย เนื้อหมูปลา มีเลือดเป็ดด้วย มีเห็ดหูหนู มีทุกอย่างเลย เราก็ใส่ทุกอย่างลงไปออกมา คล้ายๆสุกี้บ้านเรานะจริงๆแล้ว และอันนี้อันนี้ น้ำบ๊วย หวานๆเปรี้ยวๆ แล้วเขาก็ให้เราเดินไปทำซอสเองเนาะ เขาให้เราทำน้ำจิ้มเองด้วยนะคะ คนต่อคิวเยอะมากไม่รู้ว่าต้องใส่อะไรบ้าง เดี๋ยวลองชิมน้ำซุปก่อน เค็มๆ มีกลิ่นหอย อร่อยเลย รสชาติดีค่ะ ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วค่ะ ต้องหยุดก่อนนะคะ ตอนนี้เยอะมาก
มีสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างค่ะ อันนี้นะเป็นเต้าหู้ฟองน้ำ มันเป็นฟองน้ำเลยอะ เป็นรสชาติเต้าหู้แต่ว่า พอมันขึ้นมาจากน้ำอ่ะ มันเลยแบบจุยซี่มาก ดูดซึมทุกอย่างเข้าไป น้ำเยอะมากอันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ อันเนี้ยมันเป็นหมูที่ยัดไส้กับลิ้นจี่ มันเป็นรสชาติที่ไม่เคยกิน มันมีรสหวานหวานลิ้นจี่เป็นลูก เป็นลิ้นจี่เป็นลูกเลยที่มันอยู่ตรงกลางอ่ะ แล้วกินเข้าไปแล้วมันก็เป็นแบบหมูกับลิ้นจี่อ่ะ แปลกมาก อร่อยดีนะ แต่ว่าชอบซุปมาก มันเป็นซุปเหมือนเคยกินซุปหอยของญี่ปุ่นปะที่มันหอยตลับใหญ่ๆอ่ะ อร่อยมาก ชอบมาก
นี่เป็นนมนะคะ ใส่ลงในเนื้อ อย่างนี้เลย แล้วก็ค่อยใส่ลงไปในหม้อ ดูแบบแค่เห็นยังไม่ทันต้มก็รู้สึกว่ามันต้องนุ่มมากแน่เลยอ่ะ อันนี้ปลาสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวกินปลาก่อน แล้วก็อันนี้มันคือ กุ้งเนาะ เดี๋ยวกินกุ้งด้วย แล้วก็น้ำจิ้มที่ทำมาเองก็ไม่รู้ว่าอร่อยไหมนะคะ ทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ลองชิมดู น้ำซุปเนี่ยเค็มๆมีกลิ่นซีฟู้ดน้ำซุปนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวกินต่อ ใครมา เจ บี ลองลองนะคะ steamboat ค่ะ ที่นี่เขาเรียก steamboat อร่อยเลยแหละ กินเสร็จแล้วนะคะทุกคน มื้อนี้อิ่มอร่อยมากเลยค่ะ และบิลมาแล้วนะคะ เขาให้มาแบบนี้ มื้อนี้ สองร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ริงกิตนะคะ แล้วเขาก็ให้ คิว อาร์ code ด้วยแบบนี้ เหมือนบ้านเราเลยเนาะ เดี๋ยวนี้เวลาเราจ่ายตังค์เนาะ แล้วมาคราวนี้เนี่ย มาข้ามมา เจ บี จากสิงคโปร์ ไม่ได้แลกเงินสดมาเลย แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ากวางมีแอปของ Krungthai NEXT นะคะ เปิดแอปขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม กดไปที่สแกน ปุ๊บ เราก็สแกนไปที่ คิว อาร์ code ของ Duitnow ค่ะ ตัวเลขลงไป สองห้าห้าจุดหนึ่ง นี้ใช่ไหม เขาก็จะขึ้นบอกมาเลยว่าเป็นเงินไทย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหกจุดศูนย์แปด บาทแบบนี้นะคะ เขาบอกด้วยว่าเรทวันนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ริงกิตนะนะ อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด บาทเนาะ ก็กดไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ทาดามาแล้ว จบ ง่ายมากๆ คือมันก็คือเหมือนกันใช้ คิว อาร์ code บ้านเราไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาเที่ยวมาเลเซีย อย่าลืมใช้แอปพลิเคชันของ Krungthai NEXT แล้วก็ใช้ คิว อาร์ code Duitnow ได้เลยค่ะ อ่ะ ไม่จบนะคะ คืนนี้ว่าจะกลับบ้านแล้ว มากินของหวานกันต่อดีกว่ามา มาแล้วจ้า กินไม่หยุดเลยจ้า ตอนนี้ จะสี่ทุ่มแล้ว ขนมหวานนะคะ เป็นสไตล์แบบไต้หวันเนาะ ก็มีไอติม เป็นงาดำเนอะแล้วก็อันนี้เป็น Mango Royal เหมือนเหมือนเมืองไทยแหละเนาะ แล้วก็มีแบบเยลลี่อะไรพวกนี้เนาะ อันนี้ สิบสอง ริงกิตประมาณ เก้าสิบบาท อันนี้ สามสิบ บาทได้
ที่ไทยที่ไทยน่าจะสองร้อย
ที่ไทยโอ้ยเกินร้อยหนึ่งเอาไม่อยู่นะ กินละจ้า รสมะม่วง
ม่วง
มะม่วง
มะม่วง
มะม่วง is mango
I know.
อิ่มมากอร่อยมาก
อิ่มมาก
โดยรวม overall ของ เจ บี นะคะ รู้สึกว่า
อืม
มาเนี่ย ของถูกกว่าเยอะ ของถูกกว่าฝั่งสิงคโปร์เยอะมาก
มาก
เป็นราคาแบบ ราคาน่ารัก
เข้าใจเลยอะว่าทำไมคนสิงคโปร์ถึงแบบข้ามมาบ่อยมากเนาะสำหรับคนไทยเองอะราคายังแบบพอๆกับบ้านเราบางอย่างถูกกว่าด้วยอะอืม
บางอย่างถูกกว่า อย่างขนมปังถ้ากินในร้านอย่างเมื่อกี้ อย่าง
อืม
อย่างที่ตอนพาไปกินตอนแรกอะกินในร้านอย่างต่ำก็ต้องมีแบบแปดสิบร้อยหนึ่งไหม
เนอะ
แต่อันนี้สามสิบห้าบาท
ใช
ตก่ใจมาก สรุปว่าถ้าใครมาสิงคโปร์ล่ะ สิงคโปร์ละ ถ้าใครมาสิงคโปร์แล้วก็มีเวลาว่างเหลือๆ
ถ้าใครมาอืม
ข้ามมา เจ บี
สนุก
ได้นะคะ มาง่ายๆ
อืม
แค่เตรียมพาสปอร์ตมาแล้วกรอกข้อมูลนิดหน่อย เหมือน อี ที เอ เนอะกรอกเสร็จแล้วแล้วก็ข้ามมาง่ายๆ แล้วก็แบบทุกอย่างก็ถูก Grab ก็ถูกมาก
อ๋อใช
เมื่อกี้
่
Grab อะตอนที่นั่งมาหกริงกิต
หกแปดสี่สิบแปดบาท
สี่สิบแปด บาท งงมาก โอเคมันใช้เวลาประมาณแค่แบบไม่ไม่ถึง
อืม
สิบ นาที แต่มันถูกมากแบบหกริงกิตได้ยังไง
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้นะคะ ตอนที่มาร้านอาหารอ่ะ มี Grab อีกอันนึงแล้วคือเราขึ้นไปเราเพิ่งรู้ คือคือเราไม่ได้เป็นคนจอง เพื่อนเราเป็นคนจอง ขึ้นไปเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นเป็นเป็น deaf หูหนวก แล้วเขาก็มีแบบการ์ดอะไรมาให้ดูว่าแบบ instruction อะว่าถ้าจะสื่อสารกับเขานะทำสัญลักษณ์มืออย่างนี้
อ่า
หรือถ้าไม่ถ้าไม่ได้อะเขาก็จะเหมือนจะมีเหมือนแบบแผ่นการ์ดอะพอสมมติจะ
อืม
turn right อะมันมันก็จะมีแผ่นป้ายขึ้นมาอะไรเงี้ยนะอ่ะเดี๋ยว
อ๋อ
รูปให้ดู
นี่ยังไม่จบนะคะ
ถูกมากยังไม่จบ
พรุ่งนี้มี เดี๋ยวพาไปกินต่อด้วยใช่
โอเค เดี๋ยววันนี้ดึกแล้วเดี๋ยวเข้าที่พักก่อนนะคะ พรุ่งนี้จะไปกินอะไร
เป็น
เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูพรุ่งนี้
เป็นทริปกินอย่างเดียว เจ บี นะ
โอเค Good night.
วันที่ สอง ใน เจ บี แล้วนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมา check out จาก Airbnb เรียบร้อย แล้วก็นั่งรถมาประมาณ สิบ นาทีโดย Grab นะคะ ที่นี่ Grab ไปทุกที่เลยกำลังจะมากิน breakfast กันที่นี่ค่ะ เป็นร้าน Dab Hand นะ ในร้านน่ารักมากเพิ่งเปิด สามสิบ เดือน สิบสอง ปีที่แล้วนี่เอง ร้านใหม่มากเลยนะคะ เพื่อนแนะนำใหม่อีกทีหนึ่ง
刚才讲嘛，我是大概那个大概
มาแล้วนะคะ อันนี้เป็น full breakfast เลยนะ ก็มีทุกอย่างเนาะ ไข่ขนมปังไส้กรอก
Up stretch.
thank you มาแล้ว
If you want, right, you can also do the shrug tricep first, then up warm up.
เดี๋ยวเรา ลองชิมอันนี้ก่อน ไข่นะ เป็นแบบ English breakfast เนาะ ก็มีไข่ขนมปัง มีไส้กรอก เบคอน
然后最后一个就是 swan on the floor or one and two. OK 啊。
อืม อร่อยค่ะ
I mean, if you 你看啊，如果我们一直shift equipment,
ชอบกินอย่างเงี้ย hash brown กรอบ
you can also do arm work,
ดีค่ะ
leg work, then
ลอ งชิมกาแฟกันต่อ อันนี้เป็นกาแฟผสมช็อกโกแลต
either F two pelvic curl 或移太多东西
อร่อย เป็นแบบหวานๆ มีกลิ่น กลิ่นแบบคาราเมล
Chair.
เลยร้านนี้ใช้ได้เลยค่ะ ลองมากันดูนะคะ Dab Hand นะ Dab Hand เจ บี กินต่อแล้ว หลังจากที่กินข้าวเช้าใช่ไหมคะ เมื่อกี้ก็ขึ้นไปทำงานมานะ คราวนี้มาทำงานด้วย มาถ่ายพวกวิดีโอโปรโมท แล้วก็ภาพนิ่งให้สตูดิโอพิลาทิสของเพื่อนนะคะ ลินดา เปิดสตูดิโอพิลาทิสที่ เจ บี ก็เป็นเพื่อนเจมี่อีกทีหนึ่งนะคะ ครั้งที่เราไปถ่ายให้เจมี่มาด้วย แล้วตอนนี้พักเที่ยงกันอยู่ลงมาคาเฟ่ข้างล่างนี้นะคะ เดี๋ยวได้กิน kaya toast อีกแล้วอ่ะ kaya toast มื้อ <laughs> ชอบมาก
มากินอีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านที่มาเลเซีย ชื่อว่า อาร์ แอนด์ ซี ก็คือ Roast and Coffee มันคล้ายๆร้าน kaya toast แหละ ร้าน toast แล้วก็มันก็จะมีพวกนาซีลามักมีอาหารมีหลักซาอะไรพวกนี้เนอะเราลองสั่งจุ๋ยกล้วย ลองสั่งหลักซา แล้วก็เหมือนบะหมี่อันนึง แล้วก็มี toast เพื่อนเนี่ยอยู่มาเลเซีย แล้วเปิดพิลาทิสสตูดิโอคล้ายๆของเจมี่ที่สิงคโปร์นั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นเหมือนอาคารอาคารพาณิชย์เนอะอยู่บนชั้นสามแต่แบบมาถึงอ่ะเฮ้ยมันใหญ่โตมากข้างบนอ่ะ ห้องใหญ่มาก เดี๋ยวเอารูปให้ดู ถามค่าเช่าเท่าไหร่ สองพันริงกิต หมื่นหก ไม่ถึงหมื่นหก แล้วใหญ่มากได้ทั้งฟลอร์แบบของเจมี่เล็กกว่านี้นะ เล็กกว่านี้แบบเยอะเลยอะมาแล้ว toast แล้วก็จะมีจุ๋ยกล้วยมาแล้วจ้ะ จุ๋ยกล้วยคือใหญ่มาก ที่ไทยมันแบบ อันเนี้ยเท่ากับสองตัวที่ไทยอะหลักซามาแล้วจ้า จุ๋ยกล้วยก็ใหญ่มาก นี่กินจุ๋ยกล้วยก่อน อุ้ยมันนิ่มอ่ะ
ร้อนเหรอ
แป้งนิ่ม อร่อย แป้งละลายในปากเลย รู้สึกว่ามันนุ่มกว่าที่ไทย ที่ไทยมันจะมีแบบหนุบๆฮะกินเข้าไปแล้วเหมือนละลายในปากเลยอ่ะ เหมือนกินกาว อร่อย อืม อร่อย
อร่อย
อืม นี่คือ toast นะคะ ที่บอกเมื่อกี้ สามสิบบาท ยี่สิบบาทอะไรเนี่ย toast มันอร่อยอยู่แล้วอ่ะ กินง่ายๆอืมเป็นกลิ่นใบเตย ต่อไป อันนี้คือหลักซานะคะ หลักซาเนี่ย เราชอบหลักซา เส้นมันเป็นอย่างนี้ เห็นเส้นไหม ชิม ชอบเส้นหมี่เหลืองๆอย่างนี้มากเลยอ่ะอุ้ยมันมันมีสองเส้นนะนี่อ๋อไม่ใช่นะมันถั่วงอก อืม อร่อยค่ะ กินกันดีกว่า พี่กวาง lime and plum นะคะ
บวย
บวย เราสั่ง lemon tea
Yeah.
还要四千美金啊，
อร่อย
Yeah.
不是三千多。
呃，米魂粿
มีหุ้นกล้วย
，Chinese pasta。
เป็น Chinese pasta นะคะนี่เห็นพาสต้าไหม
Yeah, see, Chinese pasta อร่อย
อร่อย อร่อย
อาหารจีน
อาหารจีน
วันนี้มาลองร้านนวดใน Johor Bahru นะคะ ใน เจ บี เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันว่าเขามีอะไรให้เลือกบ้าง เขาก็จะมีให้เลือกเป็นแบบ Chinese massage อะไรอย่างนี้นะคะ ที่กวางเลือกคือเลือก Chinese massage แล้วก็ข้างในเขาจะมีอาหารให้ด้วยมาเข้ามาดูกัน คือนวดเสร็จแล้วเนี่ย อันเนี้ยกินฟรี เป็นไก่ย่าง แล้วก็มีเหมือนข้าวเหนียวย่าง แล้วก็พวกขนมเหมือนขนมชั้นอะไรพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง哇，恭喜发财！นี่ค่ะ มีเป่าฮื้อด้วยค่ะ วันนี้แบบกินดีอยู่ดีมาก ไปแล้วนะคะ ปิดคลิป เจ บี Vlog นี้แล้วนะคะ อาหารอิ่มอร่อยมากๆ เจ บี น่ามา สนุกมาก คราวหน้าอยากมาอีก
เมื่อกี้เพื่อนที่ เจ บี อ่ะ
ใช่ ลินดานะคะพามาน่ารักมาก
ลินดา พามากินอาหารจีนอร่อยมาก
กินเหลาเลยอะเรามาช่วยถ่ายวิดีโอให้เขาเนอะเขาก็แบบพามาเลี้ยงข้าวเย็น แล้วก็ให้รถตู้ฝากลับไปสิงคโปร์นี่อยู่บนรถตู้นะคะ
นี่แบบจองรถตู้ให้
เออ
最后呃，然后第二个地点是三八零零幺三，
ยอด ไม่ต้องนั่งรถบัสกลับด้วย
ตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่มละ
就这样而已。
เดี๋ยวเราจะไปที่ custom ที่มาเลเนาะ แล้วเราก็
อืม เราข้ามไปสิงคโปร์
จะข้ามไปฝั่งสิงคโปร์ ดึกแล้วนะ มันยัง
ดึกนะ
ยังรถยังแล่นอยู่นะ custom ยังได้อยู่นะ
อืม
โอเคสรุปว่าอาหารอร่อย
โอเคค่ะสนุกมาก อืม อาหารอร่อย
สนุก สนุกมาก อาหารอร่อย
อาหารอร่อย ควรมาค่ะ เจ บี นะ
น่ามาใครว่างๆมาสิงคโปร์ก็แวะมา
ใช่
อ่ะ โอเคไปละ
ไปแล้ว บ๊ายบาย